สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ลูกพาลุยนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาเดินตลาดชุมชนที่ตลาดหนองมะจับ ที่แม่แพกนะคะทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะทำสะพานข้ามน้ำก็เป็นไม้อย่างนี้นะคะทุกคน และแล้วก็เดินมาตรงสะพานนี้นะคะทุกคน นี่บรรยากาศดีมาก ขนาด 8 โมงครึ่งแล้วนะคะ 8 โมงครึ่งกว่าๆ แล้ว แล้วก็จะมีแม่น้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่แม่น้ำปิงนะคะทุกคน นี่ผักสดของชาวบ้าน ชาวบ้านเขามานั่งขายนะคะทุกคน เนี่ย เจ๊คนสวยของเราก็มาซื้อไข่ไก่ ไข่เมืองนะคะทุกคน เจ๊จะชอบกินไข่เมืองมากๆ ต้มกินตอนเช้าทุกๆ วันอย่างนี้นะคะทุกคน มีประโยชน์นะคะ ไข่เมือง และแล้วก็น้องสาวของเจ๊เราก็มาซื้อไข่เหมือนกัน นี่จะมีกบ มีกบ มีถั่วผักยาว นี่กบย่างนะคะทุกคน อ่องปู แล้วอันนี้ก็แมลงอะไรบ้างก็เราไม่รู้จักชื่อนะคะ อันนี้ก็ผักแคนะคะ ที่สำหรับไปคั่วแคนั่นนะคะ นี่เราก็มาซื้อไข่ไก่ อันนี้ก็ ส่วนนี้ก็คือไข่เมืองนะคะทุกคน ใครที่ชอบไข่เมือง แล้วก็ซื้อผักทองไปด้วยนะคะ แล้วก็ชอบกินผักทองมากๆ ผักทองเอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกก็ได้ หรือว่าไปแกงก็ได้นะคะ นี่กล้วยหวีละ 10 บาททุกคน แล้วก็นี่ก็จะเป็น มี 5 บาท 10 บาทนะคะทุกคน ขนมของหวาน แล้วก็นี่ก็จะเป็นน้ำพริกเหมือนนี้นะคะทุกคน มีหมูปิ้ง กล้วยปิ้งนะคะ ไม่ใช่หมูปิ้ง นี่นะคะ ตลาดตรงนี้ นี่เขาก็ทำไว้สวย สวยมากๆ แล้วก็น่าเดินมากๆ นะคะ ซึ่งนี่ก็จะมีเสื้อผ้าอยู่ขายอยู่จุดนี้จุดหนึ่งนะคะทุกคน จะมีที่เดียวนะคะสำหรับเสื้อผ้า และแล้วก็มาเห็นขนมค่ะ ขนมตาล ซึ่งที่เราชอบกินมากๆ นี่นะคะทุกคน ขนมตาลเขาก็ทำใหม่ๆ เพิ่งนึ่งเสร็จนะคะทุกคน ร้อนมาก นี่ก็เป็นเต้าหู้ทอด นี่ก็อาจจะเป็นเผือกหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน <laughs> แล้วก็มาเจอขนมไอ้นี่อีกแล้วค่ะ ขนมมันสำปะหลัง แล้วก็มีขนมไข่เต่า ขนมไข่เต่า แล้วก็มาเจอไส้อั่วนะคะทุกคน ไส้อั่วของเขาอร่อยมาก ทุกคน ไส้อั่วเขาขายไม่แพงนะคะ 40 50 คืออร่อย อร่อยมากจริงๆ แล้วนี่ก็ยำผักเฮือด ห่อนึ่งไก่ ห่อนึ่งหมู แล้วนี่ก็เป็นขนม ขนม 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 ขนมอะไรนะ ลืมชื่อทุกคน <laughs> นี่ก็จะมีตะหลิงปิง มีพริกเนี่ยนะคะ ทุกคนผักเขาใหม่ๆสดๆ เนี่ยผักปัง มะระขี้นก เห็ด มีเห็ดนางฟ้า มีเห็ดอะไรทุกอย่าง แล้วก็มาซื้อถั่วพูนะคะ ทุกคนถั่วพูนี้ไปยำก็ได้กินกับน้ำพริกก็อร่อย แล้วเราก็ผักปังเราก็ไปแกงผักปังด้วยนะคะ นี่ผักปังที่เราชอบมากๆ เป็นยอดก็ได้เป็นที่เป็นเม็ดๆแบบนี้ก็คือเป็นลูกของผักปัง แล้วก็มีผักบุ้งผักบุ้งเขาอ่อนมาก นี่มีผักขี้เหล็ก ถั่วผักยาวผักกาด แล้วก็มะกล้วยกา หรือว่าผักขจร ผักขจรนี่ไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อยมากนะคะทุกคนนี่ผักทอง มีผักหวาน มีทุกอย่างมะละกอดิบมะละกอสุกนี่นะคะ ทุกคนยอดฟักทองเขาสวยมาก เก็บใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ถ้าใครได้ไปตลาดที่นี่นะคะ ตลาดหนองมะจับนะคะ ทุกคน เนี่ยผักทุกอย่างเป็นของนี่เราก็ตื่นเต้นกับหนอนนี้มากนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเป็นหนอนมะพร้าว เป็นร่วงนะคะร่วงมะพร้าวนี่เราก็มาซื้อ เรามาซื้อมะขามเปียก <laughs> มะขามสดค่ะ ทุกคนไม่ใช่มะขามเปียก มันยังสดอยู่นะคะ ทุกคน ขนุน ผักเขาเนี่ยโอ้โหเราซื้อไปเลยนะคะ ทุกคนผักปังนี่ซึ่งมีประโยชน์มากๆ แล้วก็เอาไป2มัดนะคะ ทุกคน นี่แล้วก็เดินต่อนะคะ ทุกคน ซึ่งโอ้โหถ้าเราอยู่ใกล้นี่ เราคงไปเดินทุกวันแหละค่ะทุกคน นี่ค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ ทุกคน นี่ฟักเขียวฟักเขียวเขาก็มาหั่นเป็นถุง <laughs> เรามากับเจ๊นะคะ เจ๊คนสวยของเรา เจ๊ก็บอกว่าจะเอาอะไรหยิบเลยหยิบเลย แล้วก็มาซื้อไว้แมงลักไว้แมงลักทุกคนดูสิมัด5 บาท โอ้โหมัด5 บาทนะคะ พังไม่ผิดนะคะ ทุกคนมัดละ5 บาท คือใหญ่มาก และแล้วก็เราก็เลินจะไปซื้ออีกนะคะ ทุกคน ซึ่งไม่พอแค่นี้นะคะ จะซื้ออีกค่ะ ซึ่งมือสองข้างนี้ก็ห้อยต้องเต้งต้องเต้งอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งมีกล้วยเราก็ได้กล้วยได้ฟักทองได้หลายอย่างมากๆ ได้ไข่อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนได้ยอดฟักทองได้ไหวแมงลัก แล้วก็ได้อะไรอีกนะ มะละกอ มะละกอห่าม แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ แล้วก็มาไว้วันสองวันก็สุกแล้ว อันนี้คือชาวบ้านเขามานั่งขาย คือผักใหม่ๆ สดๆ ทั้งนั้นเลย คือไอเราก็ต้องหิ้วของด้วย แล้วก็ถ่ายไปด้วยนะคะทุกคน <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ได้หัวบ้าง ได้หางบ้าง ได้กลางบ้าง ได้อะไรบ้าง ก็คือบางครั้งก็จะไม่เห็น บางครั้งได้เห็นแต่หัวนะคะทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ถ่ายเอง เพราะว่ามือของเราหิ้วของทั้งสองข้าง อันนี้ก็สำหรับเจ๊เสื้อสีม่วงก็เป็นพี่สาวของเจ๊ที่ใส่ชุดสี ไม่ใช่สีดำนะคะทุกคน อันนี้เจ๊ของเรานะคะ เจ๊ของเราสองคน แล้วก็ไม่กล้าถ่ายข้างหน้านะคะ <laughs> แล้วก็แอบถ่ายเจ๊ของเรานะคะทุกคน อันนี้เจ๊ของเราที่เราอยู่ด้วยอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ เจ๊คนนี้ชื่อเจ๊คนสวยนะคะ สวยตลอดเวลา แล้วก็ตกท้ายเลยคือข้าวหนม ข้าวหนมคือร้านนี้คือขนมเยอะมาก คืออร่อยด้วยนะคะทุกคน เจ๊ของเราก็ไปซื้อบ่อยมาก นี่จะมีโคซอง มีไส้ ไม่มีไส้ แล้วก็มีเยอะแยะมากมายนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ